รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายวันดีเทพอินแดง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสีชมพู โรงเรียนบ้านสีชมพู จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 207 คน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 13 คน ผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 9 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน 1 คน มีการดำเนินงานดังนี้ ส่วนที่ 1 ด้านที่ 1 ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ กิจกรรมปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ โดยการเพิ่มรายวิชาป้องกันการทุจริต เป็นรายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และจัดสรรสื่อดิจิทัล สมาร์ททีวี 55 นิ้วครบทุกห้องเรียน กิจกรรมนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 กิจกรรมไหว้ครูและเจิมหนังสือเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 กิจกรรมวันสุนทรภู่คู่ภาษาไทย ต้านภัยยาเสพติด ผลงานนักเรียนเข้าร่วมโครงการรักภาษาไทย รางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 งาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล งานบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และช่วยเหลือผู้เรียน กิจกรรมมอบทุนนักเรียนยากจนพิเศษของกคศ งานอนามัยโรงเรียน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสีชมพู ได้ออกมาบริการทันตกรรมแก่นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านสีชมพู มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านสีชมพู มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อสร้างแนวทางความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ดูแลและพัฒนานักเรียน ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไป กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และถวายเทียน เนื่องในวันเข้าพรรษา วัดมหาวัน ตำบลสีชมพู กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เฝ้าระวังกำจัดลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก โดยโรงพยาบาลโซ่พิสัย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสีชมพู และอสม.หมู่บ้าน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน ประจำปีงบประมาณ 2566 ด้านการพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าอบรม สัมมนา เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนา บริหารสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาครู โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จากการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาการจัดการเรียนการสอนของครู ด้วยวิธีการนิเทศห้องเรียน และการรายงานพัฒนาการเด็กของครูปฐมวัย ได้ทราบ ได้เห็นว่า เด็กบางส่วนพัฒนาการไม่พร้อม ทั้งทักษะมือ สายตา ตลอดจนสมองไม่สามารถแยกแยะ การเขียนพยัญชนะไทยพื้นฐานในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 12 คน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 4 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 7 คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 คน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ให้ครูประจำชั้น ทุกระดับชั้นดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และจัดทำสื่อ ใบงาน และนวัตกรรมต่างๆ มาพัฒนาและจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนจำนวน 12 คน โดยมีการประเมินผลก่อนเรียนและหลังเรียน และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียน ทุกภาคเรียน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงปริมาณ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 สามารถอ่านออกเขียนได้80%เชิงคุณภาพ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 สามารถอ่านออกเขียนได้ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น